ใครๆต่างก็บอกนะครับว่าโลก Metaverse เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจ และโอกาสนั้นคืออะไรล่ะ วันนี้ครับผมจะมาแนะนำ หก วิธีทำการตลาดและการโฆษณาในโลก Metaverse สำหรับทุกท่านนะครับเพื่อจะนำไปปรับใช้ในธุรกิจในองค์กรของทุกคน ลองไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ Mission to the Moon Metaverse Into the Future เตรียมรับและปรับตัวกับโลกใบใหม่ที่ไปได้ไกลกว่าเดิม ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับภาพสวยๆของ Times Square นะครับที่เต็มไปด้วยรถลานะครับเรานึกถึงภาพอะไรบ้างรถแท็กซี่สีเหลืองวิ่งกันอยู่นะครับรถติดๆมีคนเดินแต่งตัวชิคๆนะครับแล้วก็มีป้ายโฆษณาเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะเห็นได้ว่ามันคือรูปแบบของการทำ ad placement ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันครับเราลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าหากว่าเรามีสายตาคนนะครับมองไปที่บริเวณ Times Square นะครับเราเห็นป้ายเยอะแยะมากมายเลยซึ่งถูกจับจองไปเรียบร้อยหมดแล้วแต่ถ้าหากว่าเราใส่แว่น วี อาร์ ที่เชื่อมต่อกับโลก Metaverse โลกใบใหม่นี้นะครับพื้นที่ของ placement อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแค่บริเวณที่แมทอยู่บนตึกนะครับหรือว่าบริเวณที่อยู่ตามเสาไฟตามตึกราบ้านช่องต่างๆแต่อาจจะเกิดขึ้นลอยผ่านพวกเรามานะครับแบบรูปที่ผมขึ้นให้ดูเลยครับข้อที่สองครับ Virtual Influencer ผมกำลังพูดถึง Virtual Influencer หรือ Influencer ที่อาจจะไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงแต่ถูกสร้าง character ออกมาในรูปแบบของดิจิทัลซึ่งณปัจจุบันนะครับ Virtual Influencer เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนั่นก็คือในรูปแบบ ทรี ดี พร้อมกับปฏิสัมพันธ์กับผู้คนได้มากยิ่งขึ้นคิดง่ายๆเลยครับก็เหมือนกับพวกเราเนี่ยแหละแต่แค่เป็นรูปแบบของ Virtual นะครับและในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนั่นก็คือรูปแบบของ ทู ดี เพื่อยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับเอาเป็นเคส Virtual Influencer ของ Mission to the Moon เลยก็ได้ครับสมมูลคนนี้นะครับนอกจากสมมูลแล้วนะครับณปัจจุบันมี Virtual Influencer ชื่อดังอะไรยังไงบ้างวันนี้ผมไปไล่ดูสามท่านนะครับที่เป็นกระแสอย่างมากเลยท่านแรกครับคุณกะทิ ซี จี ไอ Influencer สัญชาติไทยที่เปิดตัวมาพร้อมเรื่องราวชีวิตพร้อมกับมีบัญชี Instagram แถมยังมีผลงานขึ้นปกนิตยสารถ่ายแบบต่างๆด้วยเหมือนคนจริงๆเลยท่านที่สองครับคุณแคนดี้ Virtual Influencer ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยแบรนด์ระดับโลกอย่าง Prada นะครับที่มีหน้าที่ในการโปรโมทสินค้าต่างๆให้แบรนด์ Prada ทั้งรูปแบบของรูปภาพและวิดีโอครับท่านสุดท้ายนะครับนั่นก็คือคุณนูนูยูรินะครับ Virtual Influencer สายแฟชั่นครับที่อาจจะมีรูปลักษณ์แตกต่างจากสองท่านแรกนะครับเพราะเขามีความเป็นอวตารมากกว่าและในอนาคตนะครับเราก็อาจจะมี Virtual Influencer หลากหลายรูปแบบมากขึ้นมากกว่าแค่ ทรี ดี ทู ดี มากกว่าแค่คนอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นรูปลักษณ์เหมือนคนแล้วก็ได้ครับ แต่อยู่ที่ว่า Objective ในการสร้าง Virtual Influencer เหล่านั้นเกิดขึ้นเพื่ออะไรตั้งหากครับ สาม ครับ Advergames อีกหนึ่งช่องทางที่กำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากของแบรนด์ต่างๆนะครับ นั่นก็คือการที่พวกเขาสร้างเกมของแบรนด์ของเขาเองนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้คนที่เป็นแฟนๆของแบรนด์เขาเนี่ยเข้ามาเล่น หรือแม้แต่คนที่มาเยี่ยมชมนะครับ ลองเล่นในเกมที่พวกเขาได้พัฒนาขึ้นมา เพื่อที่จะได้เห็นสินค้าต่างๆ Merchandise ต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นในโลกของเกม Advergame ที่เขาได้สร้างขึ้นมานั่นเอง เรามาดูตัวอย่างของ Advergame กันนะครับ อย่างเคสของการท่องเที่ยวที่ประเทศนิวซีแลนด์ครับ ก็ได้มีการเปิดตัว Play เอ็น ซี นะครับ เกมผจญภัยในรูปแบบ ทรี ดี ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดย ที บี ดับเบิลยู เอ บริษัท Advertising แนวหน้าของโลก ซึ่งผ่านการผจญภัยนะครับ ผู้คนจะได้พบกับธรรมชาติของนิวซีแลนด์นะครับ เรานึกถึงอะไรบ้าง ถ้าเราไปนิวซีแลนด์ เราจะนึกถึงภาพของธรรมชาตินะครับ สวยๆ งามๆ เมฆหมอก รวมถึงสัตว์ป่านานาพันธุ์นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นใน Play เอ็น ซี ที่ทางนิวซีแลนด์นะครับ พัฒนาเป็น Advergame เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวในประเทศของเขานั่นเองครับ เรามาดูในส่วนของแบรนด์กันบ้างครับ แบรนด์มีการขยับเคลื่อนตัวกันยังไงบ้าง แบรนด์แรกที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับ นั่นก็คือ Balenciaga ครับ สร้างวิดีโอเกมที่ชื่อว่า Afterworld The Edge of Tomorrow ขึ้นมานะครับ โดยภายในเกมนะครับก็มีการสอดแทรกสินค้าต่างๆของแบรนด์ Balenciaga นะครับ แฟชั่นที่ทางแบรนด์มีการอัปเดตพัฒนา นอกจากอัปเดตกันในช็อปใน store กันแล้วนะครับ ก็จะมาอัปเดตกันใน Advergame ตัวนี้ด้วยครับ อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Louis Vuitton นะครับ ที่มีการสร้างเกม Louis the Game ขึ้นมานะครับ โดยในเกมจะมีการเก็บไอเทมในรูปแบบของ เอ็น เอฟ ที อีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นแฟนแบรนด์ Louis Vuitton นะครับ นอกจากคุณต้องสะสมของที่เกิดขึ้นใน store แล้ว ต้องไปต่อแถวกันแล้วนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งที่จะสามารถทำให้คุณนะครับ สร้างภาพลักษณ์ของการเป็นแฟนพันธุ์แท้ Louis Vuitton ได้เนี่ย คุณก็ต้องไปเก็บ เอ็น เอฟ ที ในเกม Louis the Game ด้วยเช่นกันนะครับ สี่ ครับ Virtual Venues Virtual Venues ครับ หรือการสร้างสถานการณ์เสมือนจริง เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการสร้าง awareness ให้กับแบรนด์ที่ดีมากเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเคสแรกนะครับ ดี บี เอส Bank เคยจำลองซูคลับ คลับชื่อดังในสิงคโปร์ขึ้นมาบน Fortnite และเปลี่ยนชื่อเป็น Life Fresh Club เพื่อโปรโมทแคมเปญบัตรเครดิต Life Fresh ของธนาคาร ดี บี เอส Bank ครับ หรือ Verizon นะครับได้สร้าง Super Bowl Stadium ขึ้นมาบน Fortnite เพื่อให้แฟนๆ ได้พบและสามารถสัมผัสกับอวตารของนักกีฬา เอ็น เอฟ แอล อย่างใกล้ชิด ผมเชื่อว่าถ้าใครเป็นแฟนๆกีฬานะครับ ก็อยากจะเข้าไปพบกับนักกีฬาที่ชื่นชอบ นักกีฬาในดวงใจ นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะใช้สำหรับการดึงดูดให้ผู้คนเข้าไปใน Virtual Venues ได้เช่นกันครับ ข้อที่ ห้า ครับ Virtual Event Virtual Event เนี่ยจะสามารถสร้างประสบการณ์เหมือนคุณได้สัมผัสแสงสีเสียงรายละเอียดงาน ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามแบรนด์เปิดตัวของการเดินแฟชั่น หรือการเปิดตัวรถต่างๆ การจัดคอนเสิร์ตก็ทำได้เช่นกัน ยกตัวอย่างครับ Virtual Concert ที่ผ่านมา Ariana Grande เชื่อว่าเป็นศิลปินในดวงใจใครหลายๆคนนะครับ บน Fortnite เนี่ยเขาได้ทำการจัดคอนเสิร์ตที่รูปแบบ Virtual Event ขึ้นมา ผู้ชมชมไปกว่า หนึ่ง ล้านคนครับ และอีกท่านหนึ่งครับยังไม่พอครับ Travis Scott ก็มีการจัดบน Fortnite เช่นกันนะครับ ผู้ชมรวม สิบสองจุดสาม ล้านคนเลยทีเดียว คอนเสิร์ตจริงๆ สามารถรับคนได้ขนาดนี้หรือเปล่า ผมคิดว่าทำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเห็นโอกาสตรงนี้แล้วว่าคอนเสิร์ตแบบอีเวนท์ที่เกิดขึ้นในโลก Metaverse เนี่ยก็ดีเหมือนกัน ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะพูดกันนะครับว่ามันคงเทียบกันไม่ได้หรอก เพราะว่าบรรยากาศของคอนเสิร์ตที่พวกเราได้ซึมซับกันมาตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยอะไรก็ทดแทนไม่ได้ แต่เราลองคิดถึงคนรุ่นใหม่ดูนะครับ คนที่เกิดมาในยุคนี้ พวกเขาอาจจะไม่ได้เคยมีประสบการณ์คล้ายๆเราก่อนหน้า และอาจจะมองว่ารูปแบบของ Virtual Concert น่าจะเป็นอะไรที่สบายกว่า และตอบรับมีประสบการณ์ที่ดีกว่า นั่นก็จะเป็นความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ หก ครับ Digital Goods ผมว่าสิ่งนี้ถ้าเกิดว่าใครนะครับเคยเล่นเกมออนไลน์ รู้จักกันดีอย่างแน่นอนครับ skin รองเท้า หมวกของต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่น Ragnarok เนี่ยน่าจะนึกภาพออกเลยณตอนนี้ครับไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในเกม Digital Goods เกิดขึ้นในรูปแบบของ Lifestyle Metaverse ที่เราแทนตัวเองเป็นอวตารนะครับ แล้วเราก็เข้าไปแต่งตัว ซึ่งแนวโน้มของ Digital Goods เนี่ยมีแนวโน้มของการเติบโตที่สูงมากทีเดียว เพราะแบรนด์ต่างๆ แบรนด์ชื่อดังระดับโลกนะครับเข้ามาเล่นกันเยอะมาก จากรายงานของ Statista นะครับก็ได้ระบุว่าการใช้จ่ายในเกมหรือ in-game spending ทั่วโลกนั้นเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องทุกๆปีนะครับ คาดการณ์อีกครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า การใช้จ่ายในเกมทั่วโลกจะพุ่งสูงถึง เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยครับ หรือเป็นมูลค่ามากกว่า สองจุดสี่สอง ล้านล้านบาทนะครับ ซึ่งการเกิดขึ้นของโลก Metaverse นะครับที่มีสเกลที่ใหญ่มากขึ้นกว่าแค่ Digital Goods เนี่ยก็ทำให้การซื้อขายของที่เป็นรูปแบบของสินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้ เติบโตสูงขึ้นมากและจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นแนวโน้มสำคัญจริงๆของโลกยุคใหม่ครับ โดยที่ผ่านมานะครับ Case Study อย่าง Gucci ก็ได้มีการขายไอเทม เอ็น เอฟ ที Limited Edition ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าครับ เครื่องประดับรวมถึงแบรนด์เครื่องดื่มอย่าง Coca-Cola นะครับ ก็ได้มีการเปิดตัวแจ็คเก็ต เอ็น เอฟ ที ขึ้นมาบน Decentraland และด้วยโครงสร้างพื้นฐานอย่างระบบบล็อกเชนที่ผมพูดไปใน อี พี ที่แล้วนะครับ ว่ามันมีความสำคัญต่อการที่พวกเราจะเป็นเจ้าของสินทรัพย์บางอย่าง โดยที่มันมีมูลค่าสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้แนวโน้มของ Digital Goods นะครับกำลังเป็นที่นิยมอยู่ เพราะผู้คนให้ค่ามันในเรื่องของความปลอดภัย ความเป็นเจ้าของสูงสุดมากเลยครับ และนี่ก็คือ หก ช่องทางสำคัญนะครับในการทำโฆษณาการทำการตลาด คุณสามารถนำไปปรับใช้กับแบรนด์ได้นะครับ หากว่าแบรนด์ใดกำลังคิดอยู่ครับ เราอยากจะทำการโฆษณาในโลก Metaverse จังเลย น่าจะเริ่มจากการเข้าใจ หก สิ่งนี้ก่อนสำหรับวันนี้นะครับผมหวังว่ารายละเอียดต่างๆจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านมากๆและขอฝากรายการ Metaverse Podcast ด้วยนะครับพบกันนะครับทุกวันพุธ สองทุ่มเวลาเดิมวันนี้ผมอ้ำสุภกรขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Mission to the Moon Metaverse Into the Future เตรียมรับและปรับตัวกับโลกใบใหม่ที่ไปได้ไกลกว่าเดิม